จะใหญ่ไปไหนคะเกาลัด ลูกโตโตพอคำเลยค่ะ ดูค่ะสุดยอดของเกาลัดค่ะ นี่คือของฝากจากป่าวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่สาวใจดีและคุณป้าใจดีด้วยนะคะ มาที่เห็ดแม่มดนะคะแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มค่ะ แล้วก็เห็ดเกาลัดนะคะ พันใหญ่มาก ทั้งเห็ดทั้งเกาลัดใหญ่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม สิ่งนี้ก็คือเห็ดนะคะ เห็ดรวมนะคะตัวนี้คือต้มไปเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือขาวที่สุดแล้วนะคะ สุดยอดไหมคะ แล้วก็มีเกาลัด สุดยอดค่ะปังๆค่ะเกาลัดใครอยากกินทักมานะคะ ลูกใหญ่มากเดี๋ยวโชว์ให้ดูค่ะ โอ้โห ใหญ่ไหมคะ โอเค โอเคนี่ค่ะ อันนี้แค่สองลูกนะคะเนี่ย สี่ลูกก็เท่าลูกมะนาวลูกหนึ่งนะคะ ใหญ่มากๆ